สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game The Battle Cat ครับ มาต่อกันเลยนะทุกคน อัดแล้วโอเค <laughs> นึกว่ายังไม่ได้กดอัดนะ พอดีเล่นไปแล้ว เอ้ย ฉันกดอัดหรือยังวะ อ่ะโอเคครับ มาเข้า game กันเลยดีกว่านะ แมวศึกลุกฮือ ไอเทมโบนัสครับ จักรวรรดิแมวบทที่หนึ่งเพื่อปลดล็อก unit โมเนโกะ อ่า มีแมวแบบใหม่มาอีกแล้วนะ วันสิบสอง ยี่สิบ อะไรเนี่ย ได้รับบัตรพิเศษทุกคนผมรู้สึกว่าผมอยาก <laughs> ผมอยากสุ่มกาชาแล้ว ไม่ได้สุ่มกาชาแล้วรู้สึกว่ามัน มันเหมือนขาดอะไรไปนะ แมวอะไรอะ Dotty Cat ภารกิจมีอะไรบ้างเห็นมัน เมื่อกี้มันเด้งขึ้นมา วิวัฒนาการให้ถึงเลเวลสิบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเก็บแต้ม เก็บค่าประสบการณ์ได้นะช่วงที่เราอ่ะไม่ได้อัดคลิปนะครับ ตอนนี้เราอัปเกรด อะไรดีเนาะ แต่เลเวลสิบหลายอย่างนะผมเนี่ย พลังชีวิตเป่าตัง ชาร์จ เอาอย่างอื่นก่อนดีกว่าไหม ผมว่า อ่า แมววัว แมววัวถ้ามันอัพถึงเลเวลสิบมันจะแปลงร่างเป็นอะไร น่าสนใจนะ แล้วแมววัวนี่คือผมใช้เยอะด้วยนะครับ อ่า ในตู้เย็นไม่มีอะไร นั้นเราลุยกันเลยดีกว่านะทุกคนปะสเปน สเปนครับ สเปนนี่ถิ่นวัวกระทิงเลยนี่ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราต้องเอาวัวกระทิงมาสู้แล้วครับ โอ้โหจระเข้มาตัวแรกเลยทุกคนเดี๋ยว เฮ้ย อันนี้ตัวใหม่ปะ มานี่ เงียบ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  ต้องเอาแมวหมอนข้างเราเข้าสู้ครับ ทำไมมันไม่ปล่อยตัวเล็กๆมาเลยอะ มันปล่อยจระเข้มาเลยเห็นไหม เฮ้ย สเปนมันเป็นเมืองของไอ้นี่ไม่ใช่เหรอกระทิงไม่ใช่เหรอกามาทาดอร์อะ แต่ดันปล่อยจระเข้ งั้นแบบนี้ก็สบายเราสินะ นะจระจระอ่าจระเดี๋ยว <laughs> ทำไมลิ้นพันเนี่ย จระเข้มาเป็นคู่เลยมาเอ้ยแมวน้ำมาอีกแล้วอะโคตรเกลียดตัวนี้เลยทุกคนมัน มันโหดเกินอะมันยากอะตัวเนี้ย เอาอะไรสู้ดีวะ เอ่อเอาแมวหมอนข้างสู้ก่อนละโอ้โห แมวนินจาผมไปคู่เลยทุกคน กระทิงต้องเอากระทิงสู้ละ ปับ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 โอ้โหกระทิงกระเด็นอะ เอาแมวหมอนข้างไปกันจะกันได้นานไหมเนี่ย กระทิงไปแล้ว เฮ้ยมันโหดไปเนี่ย อ่า เอา เอาอะไรดีวะ เร็วๆๆกดรัวแล้วทุกคนตอนนี้ คือถ้าจัดการเจ้าแมวน้ำได้นะ ผมว่าน่าจะ น่าจะหมดไอ้นี่แล้วล่ะ ความน่ากลัวของด่านนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวรอปืนชาร์จครับ รอป้อมใหญ่ชาร์จแป๊บหนึ่ง มันจะมาแล้วเนี่ย มันจะถึงป้อมแล้วเนี่ย เฮ้ย อีกนิดเดียวอะเดี๋ยว อื้อหือ มันกัดทีเลือดแรงมากนี่เนี่ยเรียบร้อย โอเคโห เกือบตายทุกคน อะไรมันจัดการไอ้แมวได้บ้าง <laughs> ไม่ใช่ไอ้แมวน้ำได้บ้างเนี่ย รอบที่แล้วจำได้ว่าเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลย มันกัดแรงมากอะ คลิปนี้เปิดมาเจอเลยครับ เร็วๆรีบซ่อม ไม่ใช่รีบซ่อม รีบพังมันซะเดี๋ยว เดี๋ยวมันโผล่มาอีกนะไอ้แมวน้ำเนี่ย แมวฮิปฮอปรีบๆวิ่งลูกไปเร็วๆ สงสัยต้องเอากระทิง มาหลายๆตัวแล้วครับ รีบขวิดป้อมให้มันพังซะ เดี๋ยวมันจะปล่อยแมวน้ำมาอีกไง damage มันแรงมากเลยนะ กัดทีกระเด็นเลยอะตายเป็นชุด โอ้โห แมวไททันดูดิทุกคน แต่มันเดินช้าไปหน่อยเนอะ ชัยชนะครับ อ่า โอเค ได้ค่าประสบการณ์มา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ อัปเกรด หรือเราจะเล่นต่อดีอะ ยินดีต้อนรับสู่กามาโดโต โดโตะ สำรวจเหรอ แตะที่กามาโดโตะและเลือกพื้นที่ สำรวจ เอาระยะสั้นก่อนดีกว่าไหม มันคืออะไรอะอันนี้ การค้นหาเริ่มต้นแล้ว อ้าว ก็ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงสินะ <laughs> งั้นเรามาอัปเกรดดีกว่า เฮ้ย เราอัปเกรดแมวแท้งดีกว่าไหม อ่า เหลืออีกหนึ่งหมื่นหนึ่ง แมวแล แมวนินจาก็ดีนะ โอเค แมวนินจาใช้บ่อยนะช่วงนี้ผมว่า เดี๋ยวแมวแท้ง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูก ฝรั่งเศสครับ มา ฝรั่งเศสก็คือ เอ๊ะ อันนี้มันปารีสป่ะ เอ๊ะ มันเขาเรียกหออะไรนะ ที่ชอบมีไอ้โจรขโมยอยู่ข้างล่างครับ ตอนที่ต่อต่อแถวอะ อยากไปเหมือนกันนะ แต่เพื่อนผมอยู่ที่นี่คนหนึ่งนะครับ เขาไปทำงาน เอ๊ะ ทำไมเราต้องมาพูดถึงเรื่องเพื่อน อ่ะ เข้า game ดีกว่า มาลุยครับ เดี๋ยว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 เราจะเอาแมวแท้งอัปเกรดให้ถึงเลเวลสิบเลยครับ มาเซ่มา เออทุกคนไอ game อะไรอย่างเงี้ย ผมจะทยอยลงอะนะ แต่ว่า บางทีอาจจะลงแบบวันนี้ลงบ้าง แล้วอีกวันนึงหยุดบ้าง เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาตัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะพยายามตัดให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ดังนั้นเนี่ยก็อย่ากดดันเนอะ <laughs> กดดันให้ลงทุกวันไม่ไหวนะครับ ไม่มีเวลาตัดจริงๆนะ แต่จะพยายามเอาเวลาว่างๆเลยนะ สมมติทำงานเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็จะมาตัดให้นะทุกคน นะ โอเค อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่รอคลิปก็ อ่ารอนิดนึงนะ <laughs> จะพยายามตัดคลิปให้ครับ เร็วๆเร็วๆป้อมจะพังแล้ว ป้อมจะพังแล้ว เร็วๆแป๊บเดียว อย่าเพิ่งให้มันปล่อยตัวอะไรโหดๆมานะ เร็วๆอีกนิดเดียวครับ อีกพันกว่า จะชนะก่อนหรือไม่นะ ตอนนี้มาลุ้นกันหมดแล้วเรียบร้อยครับ โอเค ดีนะมันไม่ปล่อยตัวโหดๆมานะครับ เดี๋ยวเราไปต่อแล้วทุกคน ขออัปเกรดแป๊บนึงครับ แมวแท้งต้มอีกนิดเดียวอีกสองเลเวลเราก็จะได้แมวแท้ง ตัวใหม่แล้วนะ ซึ่งแมวแท้งตัวใหม่เป็นแบบไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มันมี feel โปเกมอนหน่อยๆนะ ที่สามารถ evolution โปอ่าแมวได้นะครับ แล้วรู้สึกว่ามันไป collab กับ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างหลายๆ game มากก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดีแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคลิปนี้อ่า game นี้มีคนรอดูคลิปเยอะเหมือนกันนะครับ จากดูดูจากยอดวิวนะ ก็ถ้าใครรออยู่ก็สามารถแบบโชว์ตัวกันได้นะครับ โดยการพิมพ์หรือแบบ กดไลค์ก็ได้นะ ผมจะได้รู้ว่าเออมีคนรอ game นี้เยอะ อาจจะแบบหาเวลามาเล่น game นี้เยอะๆ แล้วก็มาตัด game เยอะๆนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน รอดูยอดวิวกับรอดูการกดไลค์ game นี้ก่อนนะครับ ในคลิปนี้นะ เดี๋ยวว่ากันอีกที ไอ้เยอรมนีเมืองเบียร์เหรอ ใช่ไหม อันนั้นคือเบียร์ใช่ไหม อันนั้นคือฟองเบียร์ใช่ไหมทุกคน ไม่ใช่ขยะล้นล้น อะไรทักอย่างใช่ไหมครับ เร็วๆรีบตีป้อมเดี๋ยวเผื่อมันมีตัวอะไรโผล่มายากๆไง ถ้าเรารีบตีป้อมให้มันแตกแล้วก่อนเราก็จะ ไปต่อได้ไวขึ้นนะครับ เพราะแต่อันนี้มันอยู่จักรวรรดิที่เท่าไหร่อะทุกคน จักรวรรดิแรกปะบนโลกเนี่ย ถ้าสมมติเราสู้บนโลกหมดแล้วด่านต่อไปคืออะไรครับ มีใครพอทราบไหม แต่ที่ผมทำคลิปมานะ เวลาผมเห็นคลิป คอมเมนต์คลิป game นี้เท่าไหร่ทีไรนะ ผมตกใจทุกทีนะ เพราะว่า มีคนมาแนะนำแนะนำอ่ามาแนะนำเยอะมากครับ แล้ว แต่ละคนนี่แบบ โอ้โห แนะนำมาเยอะจริงๆนะ ทำให้ผมรู้ว่าเออ game นี้มีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งที่ผมเพิ่งรู้จัก game นี้จากคุณแมวเองนะ คุณแมว Easy Boy นะครับ ต้องขอบคุณเขาด้วยนะที่แนะนำที่แนะนำ game นี้มาแล้วรู้สึกว่าเออ เฮ้ย game นี้มันถูกจริตเราเหมือนกันว่ะ แต่เวลาวันไหนว่างๆผมก็เข้าเล่นเกมนี้เหมือนกันนะทุกคนแต่แบบไม่ได้อัดเพราะว่าผมจะไปแบบเล่นด่านเก่าๆครับเพื่อเก็บค่าประสบการณ์แล้วก็พอ เล่นจนพลังงานหมดผมก็จะอัปเกรด ตัวน้องแมวนะครับ ก็บางทีอาจจะเห็นแมวบางตัวของผมแบบ evolution ไปแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้ด่านอะไรอะเดนมาร์กอ้าวเดนมาร์กไม่ใช่นมเหรอทำไมเป็นผู้หญิงอะ อ๋อมีเหมือนกัน <laughs> โอเครับทราบแต่อันนี้มันเป็นนางเงือกนะ ไอ้นางเงือกหรือเปล่าวะแต่ทำไมมันมีขาสองอันแล้วมันมีหาง หางนางเงือกอะ หืม Elephant น้องช้างตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนแต่ช้างมันอยู่แอฟริกาหรือไม่ก็อยู่ thai ไม่ใช่เหรอทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วผมเจ็บใจมากเลยนะที่แบบเกมนี้เขาเอา thai ไปอยู่ช่วงต้นๆเกมอ่ะ เออ แล้ว ถ้าแบบ โดย ความรู้พื้นฐานของเกมนี้แล้วอะ ความรู้รอบตัวผมว่าช้างน่าจะเป็นสายถึกด้วยนะ เออ แสดงว่าเรามาเจอโหมดหนักอีกแล้วสินะ <laughs> ด่านโหดอีกแล้วสินะเนี่ย ยิงไปเลยครับเลเซอร์แมวบีบอ่าช้างกระเด็นไปหนึ่งที ไม่เป็นไรเรามีสายถึกอีกตัวครับ ไททัน แมวไททันน่าจะสู้ไหวอยู่นะ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าได้คำ คำอ่าคำแนะนำมาจากหลายๆท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการโจมตีเดี่ยวกับการโจมตีพื้นที่ โจมตีเดี่ยวก็คือโจมตีแค่ตัวเดียวถูกไหมเอ้าเดี๋ยว <laughs> แมวไททันไปแล้วเหลือพันสามเลยนะ แมวกิ้งก่าโจมตีระยะไกล โอ้ถ้ามาเยอะแบบนี้เราควรจะใช้แมวที่โจมตีพื้นที่ถูกไหม แมวฮิปฮอปโจมตีเดี่ยวโอเคไปแล้วเรียบร้อยไปหลายตัวแล้วอ่ะ ถ้ามาหลายตัวก็ต้องโจมตีแบบพื้นที่ แต่ตังค์ยังไม่พอซื้อเลยอ่ะ เอายังพร้อมยิงยัง ไม่โอ้ยามา อย่างนี้ผมก็ต้องอัพ อัพเกรดพลังของแมวป้อมปืนด้วยใช่ไหมป้อมปืนแมวอ่ะให้มันยิงแรงขึ้นอ้าวช้างไปแล้วโอเคเรียบร้อยครับ รอดตายแล้วโว้ย ทีนี้เราก็เน้น ตีเจ้านางเงือกตัวนั้นครับ แต่ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมเขาไม่ทำเป็นป้อมปืนนมวัวอะไรเงี้ยนะ เดนมาร์ก เดนมาร์กมันไม่ใช่นมวัวเหรอทุกคนหรือ หรือผมติดอยู่กับแบรนด์ของเดนมาร์กที่มันเป็นนมในประเทศไทย ใช่ไหม เดนมาร์กนี่คือยี่ห้อนมยี่ห้อหนึ่งในประเทศไทยถูกไหมครับ เออ ช่างมันช่างมันทุกคนมาเอาเอาเข้าเกมนี้ดีกว่า ความรู้รอบตัวแบบ น้อยนิดมากเลย แมวไททันเราจะมาทันไหมเนาะเนี่ยหรือป้อมจะแตกก่อน ก็เดี๋ยวเราสู้อีกสักด่านนึงนะทุกคน วันละ คลิปคลิปละยี่สิบนาทีประมาณนั้นก็ได้นะใกล้ๆยี่สิบนาทีสิบกว่านาทียี่สิบนาทีประมาณนี้ครับ เล่นแบบสนุกสนุกไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเจอด่านยากไว้แล้วจะแบบ ใจหายซะก่อนได้รับโบนัสทุกคน ได้รับโบนัสอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มกาชาเลยดี ไม่ต้องเล่นด่านถัดไปแล้วไม่ได้นะ อ่ะมีแมวใหม่มาครับแมวกล่องอันนี้แมวอะไรอะ แมวมัดเชือก มีความทรหดที่สูงมากชื่นชอบกันโดนทำลาย เก่งกับศัตรูสีแดงเดียว ชื่นชอบกันโดนทำลายเลยนะ อันนี้แมวซาดิสนี่ว่ะ น่าสนใจอะแต่ว่ามันต้องใช้ อ้า ทำไมรู้สึกมันเป็นสี่เหลี่ยมวะแมวเต้าหู้เหรออย่างงี้ แมวกำแพงครับกำแพงสี่เหลี่ยม อ่ะลองดูแล้วกันนะเดี๋ยว ด่านต่อไปนอร์เวย์อ้าวพลังงานหมด ไม่เป็นไรหมดเราก็มาสุ่มแทนทุกคนพลังงานหมดนะครับต้องรอ ตัวนำโชคหนึ่งใบ สุ่มเลยนะทุกคนไม่รอแล้วครับ ทะเด แมวทอง และสิ่งที่ หืม นี่แมวอะไร แมวมาไม้ไผ่ครับ ทุกคนเคยเดินไหมผมเคยเดินด้วยนะแบบเนี้ย เดินครั้งแรกบอกเลยว่าหน้าฟาดดินนะฮะ เอาจริงแล้วมันเดินยากมากเลยนะเนี่ย เราต้องเอานิ้วนิ้วระหว่างนิ้วหัวแม่โป้งกับนิ้วชี้ขาหนีบไว้อะ โอ้โหทรมานมากอันนี้แมวอะไรอะ นักมวยเหรอ บ็อกซิ่งป่ะแมวสิงสังเวียน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะส่งไปตู้เย็นก่อนได้ตั๋วนำโชคมาหนึ่งใบครับ ใช้ยังไงอะ สุ่มกาชา เอาแล้วทำไมสุ่มไม่ได้อะ ก็ได้มาหนึ่งใบแล้วไงเมื่อกี้ กดใช้ตรงไหนวะ ตัวแพลทินัม โอ้ยแต่อันนี้เหมือนเป็นแมวศึกสิบสองราศีอะไรประมาณนั้นไม่เอาไม่เอาไม่เสียอาหารแมว สุ่มอ๋ออันนี้สุ่มได้เหรอไม่ใช่ กาชานำโชคพร้อมแล้ว อ๋อนี่เหรอ แมวนำโชคอันนี้มันแมวชื่ออะไรนะทานุกิครับไม่ใช่ทานุกิเดี๋ยวนี้ ทะแด วไม่ใช่ได้ speed up ครับ แต่ไม่ได้น้องแมว เกลือใช่ไหมแบบนี้ เร่งความเร็วครับ อ่าหมุนอีกอันหนึ่ง ทะแด ต้องเป็นแมวแล้ว ฮะ อันนี้อะไรอะ ซี พี ยู แมว <laughs> หมดแล้วครับ ไม่ได้ตัวแมวใหม่เลย อ่ะ สุ่มกาชาสี่ครั้งเลย มัน มันต้องได้ของดีบ้างแหละมา ถ้าเด efficiency อัตราความอะไร อ่ะ นี่แมวซ้ำครับ แมวขวาน แมว แมวปลาซ้ำอีกแล้ว มา ซ้ำ ซ้ำไปเลย ซ้ำไปให้หมดเลย โอเคทุกคน <laughs> ตู้เย็น <laughs> ทำไมมันเหมือนแมวตายลอยน้ำเนี่ย ก็เดี๋ยวเรากดใช้ดีกว่าไหม หรือค่อยมากดใช้ที่หลังก็ได้มั้ง <sighs> โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมขอแอบไปฟาร์มก่อนนะ ฟาร์มเย็นๆนี่แหละครับ นะ ก็ไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ แล้วเจอกันคลิป คลิปถัดไปนะครับ ไปแล้วนะ สวัสดี บ๊ายบาย พูดวนอยู่นั่นแหละ